การให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงการเล่าเรื่องราวเชิงสารคดีการให้ความรู้และกรณีศึกษาไม่มีเจตนาให้ร้ายข่มขู่ทำให้เสียชื่อเสียงและชี้ช่องทางการก่ออาชญากรรมใดๆอีกทั้งช่องเรายังไม่สนับสนุนการกระทำอันผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นข้อมูลบางอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เข้ากับรถไหมการแต่งตัวของผมเป็นไง วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัวนี้ครับ สองพันสิบสอง Toyota Hilux วีโก้ นะครับผม ตัวนี้กระจกไฟฟ้านะครับ Smart Cab หน้าแชมป์เปิดได้นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยสวยจัดเลยนะครับเพื่อนๆ คันนี้เนี่ยสวยเดิมทั้งคันนะครับทำสีเก็บรอยมาเล็กน้อยสภาพเนี่ยผมยังหารอยไม่เจอนะครับคันนี้ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขามีประกันนะครับเขาเคลมมาให้เรียบร้อยนะครับ แต่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำต่อรับประกันเหมือนเดิม เดี๋ยวไปชมกันว่าหน้าห้องเครื่องเป็นยังไงนะเพื่อนๆ เรามาดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับเพื่อนๆ สวยเดิมนะครับ ฝาเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์มีนะครับ สติ๊กเกอร์มีนะครับ ฝั่งนู้นมีแบรนด์โตโยต้านะครับ ปั๊มชัดเจนว่าฝาเดิมแท้นะครับ คานหน้าเดิมบางนะครับผม มีน็อตขยับฝากระโปรงบางๆเล็กน้อยนะครับ น่าจะขยับทำสีแต่ไม่มีโดนนะครับ ฝาเดิมแท้นะครับ ที่เหลือสวยเดิมไม่ขยับหมดนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับสติกเกอร์คานยังอยู่นะครับปั๊มเลขตามฉบับโตโยต้าต้องมีเลขนะครับผมจะมาเป็น made in ไต้หวันอะไรไม่ใช่นะครับต้องปั๊มเลขอย่างนี้ครับของเดิมแท้ต้องปั๊มเลขอย่างที่เห็นนะครับหน้าสวยเดิมหมดนะครับมีขยับฝาบางๆทำสีนะครับชิ้นนี้ฝากระโปรงบางๆทำสีนะครับที่เหลือเดิมหมดนะครับรถไม่ผุนะครับไม่แดงนะครับไม่ลูกรังนะครับใช้น้อยนะสำหรับผมเนี่ยถ้าไมล์แสนแปดแท้แบบนี้นะครับถือว่าใช้น้อยรถปีสิบสองรถสิบปีเนี่ยวิ่งปีละ สองหมื่น เนี่ยยังต้อง สองแสนนะคันนี้แสนแปดนะครับถามว่าเอ้ยแล้วมันค่อนข้างเชื่อได้ไงว่าแท้ก็ผมเช็คศูนย์มานะครับว่าเช็คศูนย์ครั้งล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวผมเอาเอกสารมาให้ดู เช็คศูนย์มานะครับครั้งล่าสุดนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลนะครับที่ปีสิบห้านะครับอันนี้ครับที่เช็คศูนย์ล่าสุดที่เหลือลูกค้าเขาซ่อมข้างนอกหมดนะครับค่อนข้างเชื่อได้ว่าแท้นะครับเพราะว่าคำดูเลขไมล์ใกล้เคียงนะครับสมมุติว่าถ้าส่วนใหญ่เขากลับเนี่ยเขาน่าจะกลับกันให้มันต่ำกว่านี้สมมุติถ้าจะกลับแสนแปดใกล้สองแสนไม่มีใครอยากกลับถ้ากลับบางทีก็กลับไปแสนต้นเลยแสนสี่อะไรเงี้ยพวกนี้ส่วนใหญ่ถ้าพ่อค้าเขาก็ทำกันเบอร์นั้นนะครับแต่ตอนนี้นี่ผมดูค่อนข้างจะเดิมนะครับตะเข็บนิ่มนะครับเอามือจับจิกอยู่นะครับลองดูนะครับตะเข็บเดิมนิ่มอันนี้เทคนิคขั้นสูงต้องจิกจิกหลายๆขั้นนะครับถึงจะรู้เนี่ยจิกเดิมนิ่มนะครับบางนะครับรถเปิดแคปแล้วนะครับเปิดแคปได้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับสภาพภายในนะครับคันนี้เป็นตัว J นะครับตัว J แต่เป็น J ไฟฟ้าไม่ใช่ J มือหมุนนะครับให้ดูได้ที่ด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นไฟฟ้าจากโรงงานไม่ได้เป็นไฟฟ้าติดเองไฟฟ้าติดเองส่วนใหญ่จะเป็นกล่องเล็กๆติดแบบนี้นะครับอยู่ข้างๆนะครับหรือว่าเป็นอยู่ตรงกลางนะครับเป็นกล่องเล็กๆอยู่ตรงกลางถ้าเป็นไฟฟ้าติดเองแต่คันนี้เป็นไฟฟ้าโรงงานนะครับออปชั่นดีมาจากโรงงานเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าเดิมเพื่อนๆดูได้นะครับเปรียบเทียบผมว่าสภาพรถกับไมล์มันสอดคล้องกันนะครับเบาะผ้าเดิมนะครับสองฝั่งดูเต็มนะครับดูแท้ดูเต็มมีรอยนิดเดียวครับฝั่งนู้นนะครับเห็นลางๆก็มีรอยนิดเดียวนะครับไม่เยอะเบาะหลังนี่ไม่น่าจะมีคนนั่งนะ ไม่น่าจะมีคนนั่งนะอันนี้ผ้ารองพื้นพลาสติกเนี่ยเหลืองแล้วนะแต่ว่าดูไม่มีรอยขีดข่วนน่าจะไม่ค่อยมีใครได้นั่งหลังนะครับคันนี้เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับว่ารถเป็นยังไงนะครับ เดิมบางนะครับเพื่อนๆให้ดูด้านหลังนะครับอาร์คอยู่ครบนะครับอาร์คอยู่ครบนะครับ มีร่องรอยทำสีเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่โดนนะครับ ดูฝากระโปรงตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆดูฝากระโปรงตรงนี้นะครับน็อตตัวนี้นะครับไม่ขยับนะครับไม่เคยแกะฝากระโปรงออกไปทำนะครับ ถามว่าผุไหมนะครับเปิดดูนะครับไม่มีผุนะครับเดิมๆนะครับไม่ผุนะครับกระบะไม่ผุนะครับ คันนี้นี่โหลืมให้ดูแม็กไลเนอร์ ไม่เคยขนหนักครับแม็กไลเนอร์สภาพแบบนี้ไม่เคยแทบจะไม่ได้ขนของด้วยซ้ำนะครับแทบจะไม่มีนะครับแม็กไลเนอร์สวยกิ๊บนะครับคันนี้ซื้อกระบะมาทำไมเนี่ยครับอยากรู้จริงๆ ทำไมไม่ซื้อเก๋ง <laughs> ซื้อแล้วไม่ขนของ ซื้อเก๋งก็ได้นะครับถ้าซื้อแล้วไม่ขนของแบบนี้นะครับองค์อาร์คท้ายสวยหมดมีครบนะครับไม่หายนะครับ เรามาดูกันว่ายางปีอะไรนะครับคันนี้ยางปียี่สิบเอ็ดแล้วนะครับแสดงว่าที่ร้านเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับยางปียี่สิบเอ็ดแล้วนะครับดอกเต็มๆนะครับแน่นๆนะครับพร้อมใช้งาน body ชุดมาแล้วด้วยนะครับคันนี้ body ชุดมาแล้วนะครับ body ชุดมาแล้วนะครับ เลขเครื่องเห็นแวบๆอยู่ทางนั้นนะครับชัดเจนนะครับไม่เป็นสนิมนะครับ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคุยกันดีกว่าตรงนี้มันร้อนนิดนึงเดี๋ยวไปสตาร์ทรถเปิดแอร์เย็นๆนะคุยกันว่าเอาราคาไปเท่าไหร่ดี เรามาอยู่กันในรถนะครับขอสตาร์ทเครื่องแป๊บหนึ่งครับ อ่าสตาร์ทติดนะครับนิ่งๆเบาๆไม่รู้ได้ยินเสียงไหมแต่นิ่งๆเบาๆนะครับแอร์เปิดแล้วนะครับเย็นๆนะครับคันนี้นะครับภายในอย่างที่ให้ดูไปก่อนหน้านี้ครับสวยเดิมนะครับลืมให้ชมนะครับ book service มีนะครับนานๆจะเจอนะครับรถกระบะมี book service นะครับอยู่ครบนะครับทุกตัวป้ายแดงให้อะไรผมมาผมมีหมดนะครับมีครบนะครับคันนี้มีครบครับสามอันป้ายแดงให้อะไรมามีครบนะครับสมุดค่อนข้างดูดีนะครับปกติส่วนใหญ่นี่กระบะนี่ชอบลืมนะครับทำหายกันไปหมดแล้วไม่ค่อยเก็บกันนะครับที่เก็บของนะครับสวยนะครับสวยแทบไม่มีรอยนะครับ เดี๋ยวลองเหยียบคลัตช์ดูบ้างนะครับอ่าคลัตช์นิ่มนะครับ คลัตช์นิ่มๆนะครับคลัตช์นิ่มๆแสดงว่าคลัตช์ยังเหลือเยอะนะครับไม่รู้ยกมาเมื่อไหร่แต่ว่าเหยียบไปเหลือเยอะแน่นอนนะครับคันนี้นี่หน้าร้านผมเปิดขาย สามแสนหกหมื่นสามพัน พอดีขึ้นรถมาแล้วแอร์เย็นใจดีนะครับสามห้าสามเอาไปเลยครับรับประกันให้ปีหนึ่งนะครับเฉพาะคันนี้เท่านั้นนะครับรับประกันหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลซ่อมศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้นะครับกรองเครื่องเปลี่ยนให้กรองแอร์เปลี่ยนให้นะครับสปารถยนต์ให้ครับอบโอโซนให้นะครับมีอะไรอีกอะช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเอาไปเลยนะครับกู้ราคาเต็มนะครับเครดิตดีไม่ต้องคุยครับเงินเหลือนะครับเหลือได้เผลอๆจะเป็นแสนนะครับคันนี้นะถ้าเครดิตดีนะครับถ้าประวัติใสออกรถศูนย์บาทได้ถ้าอาชีพพอไปได้อาชีพชัดเจนนะครับโชว์เงินเดือนชัดเจนนอกเหนือจากนั้นนะครับมาคุยกันนะครับปรึกษากันได้ว่าต้องไปที่ไหนขยับยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับยินดีให้ปรึกษานะครับผมทีมงาน Jewautocar เรายินดีนะครับปรึกษาฟรีนะครับเดี๋ยวให้ดูไมค์ก่อนยังไม่ได้ให้ดูไมค์เลยนะครับคันนี้นะครับเป็นไมค์หนึ่งแสนแปดหมื่นหกร้อย ห้าสิบสี่กิโลแท้นะครับที่เหลือไฟไม่มีอะไรโชว์มีไฟเบรกมือกับไฟคาด belt นะครับก็คือผมไม่ได้ผมดึงเบรกมือผมก็ไม่ได้คาด belt นะครับเลยโชว์กระจกคันนี้เป็นมองข้างพับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับยังไม่ได้พูดนะครับอยู่ด้านนี้มีกุญแจเป็นรีโมทแล้วนะครับมีสปอตไลท์มาให้ด้วยนะครับสปอตไลท์ตัวนี้จะไม่มีนะครับป้ายแดงอันนี้จะติดเองนะครับสปอตไลท์ติดเองนะครับหลังคานะครับสวยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ไฟนะครับเปิดติดใช้งานได้นะครับปกตินะครับเดี๋ยวเรามาดูบังแดดกันบ้างโอ้โหบังแดดเพื่อนๆลองชมด้วยตากันเอาเองนะครับว่าว่าใหม่จริงๆนะครับไม่แทบไม่ได้ใช้นะครับสีนี่ผมเห็นด้วยผมตกใจผมไม่ได้เปิดดูนะตอนซื้อเนี่ยเปิดดูเองยังตกใจว่าสภาพดีมากนะครับแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับดูสีดูความเต็มของสีดูติ๊กเกอร์นะครับปกติพ้นป้ายแดงมานี่แทบจะไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับตัวนี้ที่จะไม่เหลืองนะครับแล้วหรือว่าหายไปนะครับภาษีหกหกพร้อมเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับฟรีจัดฟรีโอนนะครับภาษีพรบเหลือไม่ถึงเก้าสิบวันเต็นท์ผมจัดให้นะครับต่อให้เรียบร้อยนะครับต้องเหลือเกินเก้าสิบวันนะครับออกไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้มัน สามแสน กว่าบาทนะครับก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณถ้าถามผมนะน่าจะผ่อนอยู่ หกพัน ปลายๆนะครับ หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย หรือว่าถ้าเครดิตไม่ดีเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง เจ็ จ็ดพัน บวกลบนิดหน่อยโอ้ให้ไป เจ็ดพัน บวกลบดีกว่านิดหน่อยแล้วแต่อาชีพแล้วแต่เครดิตแล้วแต่เงื่อนไขของลูกค้าแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าบวกลบไม่เยอะครับอยู่ที่ช่วง หกพัน ถึง เจ็ดพัน ประมาณนี้ครับคันนี้เนี่ยวิทยุใช้ได้ปกติเพลงดังนะครับใช้ได้ปกติเปิดปุ๊บเพลงดังแอร์เย็นนะครับสภาพไม่ต้องทำอะไรครับพวงมาลัยสวยเดิมนะครับแต่ใช้ได้บีบสักทีนะครับแต่ใช้ได้เรียบร้อยหมดนะครับพร้อมมาไปขนได้เลยนะหรือว่าถ้าไม่ขนใช้แบบนี้ก็ดีนะครับจะได้เหลือไว้เป็นบุญตาให้ผมเห็นนะถ้ากระบะไม่โทรมไม่โทรมเนี่ยหายากๆว่ามันยังมีอยู่นะครับคันนี้โตโยต้าเครื่องเกียร์อะไรไม่ต้องคุยครับถึกทนนะครับวิ่งโหจะเป็นล้านโลกันนะบางคันผมไม่รู้ซ่อมกี่ครั้งไม่เคยถามเหมือนกันแต่ก็เห็นเขาก็ยังวิ่งกันอยู่นะพวกรถบริษัทครับสุดท้ายนี้ครับสำหรับใน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งทุกช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook นะครับผม ไลน์ แอดนะครับกดทางไหนกดเข้ามานะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านกดแชร์กดไลค์คลิปใน YouTube ผมนะครับเอามาให้ชมรับไปด้วยเพิ่มเติมไปเลยน้ำมันพันหนึ่งนะครับเอาไปเลยนะครับให้ไปเลยนะครับสามห้าสามแถมน้ำมันพันหนึ่งไว้เจอกันใหม่นะผม อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรจะเป็นรถตัวไหนครับความสวยเป็นยังไงหรือสภาพเป็นยังไงเรารายงานตามจริงนะครับไว้เจอนะครับสวัสดีครับ ขับสบายๆนะครับวีโก้เครื่องกำลังดีนะครับ